สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ เอาบอนไปให้พระอาจารย์ที่วัดเขาดินนะคะ อำเภอบางปะกงนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็มีสวยๆค่ะ ก็มีนี่เลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นกวนอิมเนาะ กวนอิมหรือสหัส
คนยิ้ม
อันนี้เป็นกวนอิมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นกวนอิมนะคะ เนี่ยสวยๆเลยสวยมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะเนี่ย เราจะไปให้พระอาจารย์ที่วัดนะคะ วัดเขาดินนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้สวยมาก อันนี้เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ คุณผู้ชม สวยมากๆเลยดูดิ สวยๆเลย เราจะไปให้พระอาจารย์ที่วัดนะคะ บอกท่านไว้ตั้งนานแล้วว่าจะเอาบอนไปให้ท่านนะคะ แต่ยังไม่มีเวลาสักทีเลยวันนี้มีเวลาว่างนิดนึงนะคะ คุณผู้ชม ไปด้วยกันค่ะ ตามไปดูนะคะ ตามไปเอาบุญด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมไปตามไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางมอเตอร์เวย์นะคะ คุณผู้ชมคะกำลังจะเดินทางไปที่วัดเขาดินนะคะ ไปเดินทางไปด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมไป ตามไปดูจ้า ไป ใกล้จะถึงแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะวัดเขาดินอำเภอบางปะกงนะคะ จังหวัด ฉะเชิงเทราใช่ไหมพ่อ นี่สวยมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะเห็นไหมนะที่เห็นอยู่นะคะ คุณผู้ชม นี่สวยมากเลย คนไหนอยากมาทำบุญก็แวะมาได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศสวยมากรอบๆวัดนะคะ คุณผู้ชม อันนี้สวยๆเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นหงเหินค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็จะสวยมากนะคะคุณผู้ชม
ด้วยกินได้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ดูก็เยอะหมดอยู่นะเนี่ย อันนี้เป็นแดงหน้าวัวหรือหน้าวัวแดงนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บอนอยู่ที่บริเวณวัดนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ช้างเผือกใบบัวนะฟอร์มใหญ่มากเนาะพ่อเนาะ ดูดิ ช้างเผือกใบบัว ฟอร์มใหญ่มาก สวยเนาะดูดิ นี่ดูดิ อันนี้
ค่ะ อันนี้ก็เป็นหงสุวรรณหน้าชมพูนะคะ คุณผู้ชมคะที่ว่าหนูขายให้ลูกค้าไปครั้งก่อนนั้นนะคะ คนไหนได้หงสุวรรณหน้าชมพูไปก็จะสวยประมาณนี้นะ
กินแล้วเปล่าเนี่ย นี่เป็นนางไหมนะคะ คุณผู้ชมคะ นางไหม ดูดิ อันนี้นอนกินเสียดาย ดูดิคุณผู้ชม <laughs> นอนกิน นางไหม ดู สวยมากค่ะ ดู บ้านเราเรียกว่าดอกคูณ อันนี้เรียกอะไรนะพ่อ ราชพฤกษ์ใช่ไหม ดูสวยมาก อยู่ตรงหน้าวัดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ดูมีแต่สวยๆ อันนี้บริเวณรอบวัดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดูพระอาจารย์ท่านชอบจริงๆค่ะคุณ นี่เยอะมากค่ะ คุณผู้ชมดู มีแต่สวยๆ ดูดิ พระอาจารย์ท่านปลูกไว้เยอะ <laughs> สวยๆอย่างนั้นเลย นี่ดูดิค่ะคุณผู้ชมค่ะสีเหลืองอันนี้เป็นสีเหลืองเยอะมากดูดิ ชวนชม อันนี้เป็นชวนชมนะคะคุณผู้ชม ดู รอบๆวัดก็จะสูงประมาณนี้เลย ดูดิคุณผู้ชมค่ะท่านปลูกไว้เยอะมากเยอะจริงๆ ดอก <laughs> นี่เลยค่ะ
เลือกได้เลยนะคะ ต้นไม้มาถวายเหรอ
ครับ
จ้า
เนี่ย เห็นยัง ในห้องไม่มีเหรอ ไม่รู้อ่ะ ไม่มีแล้วคงไปไหนแล้วคะ ไม่กล้าเปิดไปดู เขาไม่ได้นอนแล้วเขาบอกเขานอนไม่หลับแล้วเขาก็เดินมานี่ ตรงนู้นไม่มีหรอก
หนูเอาไป อ๋อน้อง
ข้างในก็มีนะคะ ข้างในก็มีต้นไม้เอาไปถวายข้างบนเหรอคะ
อ๋อข้างใน จ้า
คุณว่าจะถวายเจ้าวาดตรงนี้
เอาถวาย
อยู่แถวไหนอะโยม
อยู่พัทยาค่ะ
อยู่
อ๋อ
นั่งก่อน
พอดีมาทางนี้เขาถนนปิดนะ อาจารย์ ทางนี้นะก็เลยต้องวนไปออกโน่นออกไปทางการไฟฟ้านะ
อ๋อ
อันนี้เป็น กวนอิมนะคะพระอาจารย์สวยงามมากเปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะเพราะว่าเขาน่าจะหัวใหญ่ละ
จ้ะ
อันนี้หนูเลี้ยงมาหลายเดือนแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะอันนี้ก็หัวใหญ่แล้วเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ก็หัวใหญ่แล้วแยกได้ค่ะก็มีสองต้น
เอาไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเพิ่งแยกเลยเดี๋ยวจะเฉา
เฉาใช่ใช่
<laughs> เปลี่ยนแค่กระถางอย่างเดียว
ค่ะแล้วเดี๋ยววันที่8ที่9หนูจะลงใต้ถ้ามีบอลใต้สวยๆหนูจะพาไปหาพระอาจารย์อีก
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าที่นู่นเขาบอลเขาสวยเยอะ
จ้ะ
<laughs>
<laughs> ตั้งใจรับพรเนาะ
นี่ เราเอาบอลไปถวายให้พระอาจารย์ที่วัดเขาดินนะพระอาจารย์ให้มะม่วงมากินด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ลูกใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมดู ดูค่ะ ลูกใหญ่มากลูกนี้ประมาณครึ่งโลนะคะคุณผู้ชมดูดิ ยาวฝ่ามือกว่าค่ะคุณผู้ชมดูดิ พระอาจารย์ให้มะม่วงมากินนะคะคุณผู้ชม นี่ดู ลูกใหญ่มากใหญ่จริงๆเลยดูดิ ฝ่ามือหนึ่งกับอีกข้อแขนหนึ่งนะคะคุณผู้ชม พระอาจารย์ท่านให้มาเยอะมากดูดิ ท่านให้มะม่วงมากิน
ดู ขอบคุณนะคะ พระอาจารย์ ดู ให้มะละกอมากินด้วยนะคะ อย่างกับมะม่วงนะคะมะละกอ <laughs> ดูมะละกอ กำลังกินเลย นี่มีนี่อีกลูกหนึ่งลูกใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมค่ะลูกหนึ่งประมาณ7 ขีดได้นะคะ ลูกใหญ่มากดูดิ ลูกใหญ่มาก พระอาจารย์ท่านให้มากินนะคะ คุณผู้ชม ดูเยอะมาก ดู น่าจะโยมเอาไปถวายท่านเนาะท่านก็เลยเอามาให้กินต่อ <laughs> เยอะจริงๆ ค่ะก็หลังจากที่เรา พาไปดูนะคะ ที่ว่าเราเอาบอนสีไปถวายให้พระอาจารย์นะคะ แล้วก็พระอาจารย์ให้มะม่วงกลับมากินด้วย ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะ หรือว่าอยากจะดูบอนสีนะคะ ก็เข้าไปดูในเพจนะคะ ขยันเที่ยว Channel นะคะบอนสีนะคะ ก็จะมีอัปเดตบอนสีใหม่ๆให้ดูนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ ลูกใหญ่มาก พระอาจารย์เอามาฝาก <laughs> พระอาจารย์เอามาให้กินลูกก็เลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ ไอ้นี่ด้วย อันนี้ก็ลูกใหญ่ใหญ่ดูดิ ลูกแล้วเป็นครึ่งกิโลค่ะคุณผู้ชม พระอาจารย์ให้เอามากิน <laughs> มะม่วง เยอะเลย บาย